สวัสดีค่ะ ดิฉันอังคชัตรีมงคล หัวหน้างานข้อมูลกิจกรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Event Talk Channel ซึ่งเป็นรายการน้องใหม่ทางช่อง YouTube ดีใจจังเลยค่ะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรในรายการ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีของไทยที่ทรงคุณค่า และดีงามมากๆนะคะ และในปีนี้จะตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ในวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน และดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรายังได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากคุณกฤษดา รัตนพฤกษ์ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เป้งนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นขอเรียนถามนะคะว่าประเพณีลอยกระทงมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับลอยกระทงที่พวกเรารู้จักกันมานะครับ เรียนรู้มาตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์เด็กๆ
ค่ะ
เราก็จะเริ่มกันมาสมัยสุโขทัยที่เราทราบกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็สืบต่อกันมา ในการสืบต่อกันมาและปฏิบัติต่อเนื่องกันมาเนี่ยเราถึงได้เรียกกันว่าเป็นประเพณี
อืมค่ะ
นะครับ ประเพณีเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ อยู่ในสังคมไทยในวิถีชีวิตของไทยมาระยะเวลายาวนาน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการ ระลึกถึงคุณของน้ำนะครับ
อืมค่ะ
เราก็ทราบดีว่าน้ำให้ชีวิตเรายังไง นะครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตการให้ชีวิต นะครับ การเดินทางขนส่งการให้อาหารกับเราต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งคนในสมัยโบราณก็เห็นความสำคัญคุณค่าของน้ำ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ให้ความเคารพนะครับระลึกถึงบุญคุณสิ่งกับน้ำมาตลอดเวลา ก็มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะครับ สืบทอดกันมาถึงปัจจุบันนี้แหละนะครับ ที่พวกเราเรียกกันว่างานลอยกระทง
ค่ะ อืมแล้วคนไทยมีความเชื่ออย่างไรคะถึงได้ออกไปลอยกระทงกันนะคะ
ก็การปฏิบัติสืบต่อถ่ายทอดกันมานะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ก็เชื่อกันว่าการลอยกระทงนั้นเนี่ยนะครับ ก็คง
อืม
หนึ่งก็คือเรื่องของการนำเคราะห์นำโศกนะครับ ออกไปพ้นจากตัวเองไป
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของการระลึกถึงนะครับ คุณค่าของน้ำนะครับความกตัญญูต่อน้ำอย่างที่
อ๋อค่ะ
กล่าวเมื่อสักครู่เรื่องความสำคัญของน้ำนั้นเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกคือเรื่องของ สิ่งแวดล้อม
อ๋อค่ะ
นะครับ ว่าการลอยกระทงนั้นเนี่ย เราก็ต้องมีการปรับปรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาชนะวัสดุต่างๆ หรือในพฤติกรรมของตัวเราเองนะครับ ก็ต้องมีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับ ปัจจุบันในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับ การระลึกถึงสิ่งแวดล้อม นั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็คงจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ค่ะ
ที่พวกเราชาวไทยที่จะเข้าร่วม กิจกรรมลอยกระทงในแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละที่ใกล้บ้านเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องตระหนักด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ก็แล้วในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยมีบทบาทอย่างไรกับประเพณีลอยกระทงคะ
ลอยกระทงนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้เนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามีหน้าที่ส่งเสริมภาพลักษณ์
อืมค่ะ
นะครับเรื่องอัตลักษณ์ต่างๆนั้นของประเทศไทย ฉะนั้นลอยกระทงก็เป็นวิถีชีวิตเป็นภาพลักษณ์อันหนึ่งนะครับที่ นำเสนอประเทศไทย และเราก็ทำการส่งเสริมนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับคนต่างชาติหรือคนไทยได้ตระหนักแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวด้วยกิจกรรมลอยกระทง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ ในการลอยกระทงของไทยเรานั้นนะครับ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะ ส่งเสริมให้ประชาชนนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทง
ค่ะ
อยู่เสมอนะครับเพราะเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับซึ่งสืบต่อกันไปซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็จะอยู่ในวิถีของคนไทยนี่แหละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความปลูกฝังเรื่องของการรักสายน้ำการเข้าใจเรื่องสายน้ำ นะครับเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตั้ง ที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับเราสังเกตว่าเราจะเห็นสังเกตว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ประเทศเรามีแม่น้ำหลายสาย
ค่ะ
นะครับนั้นประเพณีลอยกระทงก็จะมีอยู่กันทั่วประเทศ ไม่ว่าภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลาง
ค่ะ
นะครับภาคตะวันออกนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็จะไปซึมซับอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยทุกๆภาคเลยละครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็หลังจากที่ทางรัฐบาลได้มีนโยบายในการผ่อนคลายนะคะโควิด-19 แล้วเนี่ย ในประเทศไทยเราเนี่ยได้มีการจัดงานลอยกระทงที่ไหนบ้างคะที่จะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์แล้วก็มีพื้นที่น่าสนใจมีไฮไลท์ยังไงบ้างคะ
ครับโดยกิจกรรมลอยกระทงส่วนใหญ่ก็จะเป็น อยู่ในภาคกลางแล้วก็ตอนบนของประเทศ
ค่ะ
นะครับ ถ้าพูดถึงภาคเหนือมาก่อนนะครับเราก็จะได้ยินเรื่องของ
ค่ะ
ประเพณียี่เป็ง
อืมค่ะโคม
นะครับของจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
เขาเรียกงานลอยกระทงว่ายี่เป็ง
อ๋อค่ะ
นะครับ พอลำปางถัดลงมาอีกหน่อยหนึ่งเขาเรียกล่องสะเปา
ค่ะ อ๋อล่องสะเปาจาวละกรนะคะ
นั่นนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้ยินอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
พอมาทางภาคอีสาน
ค่ะ
เนี่ยก็จะมีการเรียกหลายชื่อนะครับผมก็
อืม
จำไม่ได้ถนัดเหมือนกันนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่คราวนี้จะมีงานที่บุรีรัมย์ก็มีนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่เราเห็นตามริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดสำคัญสำคัญก็จะมีนครพนม
ค่ะ
นะครับ ส่วนทางด้านภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีที่พัทยา
ค่ะ
นะครับถ้าไล่มาถึงตรงกรุงเทพ นะกรุงเทพก็จะใกล้ตัวหน่อยนะครับแล้วก็จะ
ค่ะ
มีการจัดกิจกรรมลอยกระทงเพราะเราเป็นอยู่ในกรุงเทพอยู่แม่น้ำสายใหญ่ของประเทศ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็คือเจ้าพระยา
ค่ะ
นะครับฉะนั้น ห้างสรรพสินค้าโรงแรมนะครับและชุมชนต่างๆเนี่ยริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็นิยมที่จะจัดกิจกรรมขึ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของRiver Festival 2021 นะครับ
อ๋อค่ะ
ที่จะจัดขึ้นใน 7 พื้นที่วัดต่างๆ
ค่ะ
นะครับที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ แล้วก็ ของห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามนะครับที่จัดกิจกรรมลอยกระทง
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็
เมืองโบราณไหมคะ
อย่างที่เมืองโบราณนะครับอันหนึ่งนี่ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอื่นก็เป็นย่อยๆไปครับจากทางกรุงเทพมหานครเอง
อ๋อค่ะ
นะครับในตัวกรุงเทพเองก็ จัดลอยกระทงที่คลององอ่างนะครับปัจจุบันนี้เราเห็นคลององอ่างสวยงาม
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ทิวทัศน์รอบๆก็เหมาะในการ
ค่ะ
จัดกิจกรรมเหล่านี้นะครับในยามค่ำคืน
ค่ะ
นะครับมีหลายพื้นที่ฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งภาพรวมประเทศเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ประเพณีลอยกระทงนั้นเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ใน
อืม
ชีวิตจิตใจของคนไทย
ใช่ค่ะ
นะครับ พร้อมที่จะสืบสานกิจกรรมประเพณีเหล่านี้เนี่ยต่อไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สังคมไทยนั้น นะครับชื่นชมกันอยู่แล้วในกิจกรรมแบบนี้
ค่ะ
นะครับก็หวังว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ยคงช่วยกันสืบต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับแล้วก็มีประเพณีลอยกระทงของเราเนี่ยไปนานๆนะครับชาวต่างชาติเองก็รู้จักมักคุ้น
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็ร่วมกิจกรรมลอยกระทง
ค่ะ
นะครับในหลายๆครั้ง เพราะการที่เรา ประชาสัมพันธ์นะครับในผ่านกิจกรรม ในแต่ละโอกาสในต่างประเทศนั้นเนี่ยเราก็ทำเป็นประจำอยู่เสมอ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็สร้างความจดจำที่ดีนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติเองก็ชื่นชมนะครับในกิจกรรมลอยกระทง
ค่ะ
ที่เราประพฤติปฏิบัตินะครับสืบทอดกันมานี่แหละ นะครับ ดังนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เห็นว่า คนไทยนะครับสังคมไทยต่างๆเหล่านี้มีกรอบประเพณีวัฒนธรรมที่ดี
ค่ะ
นะครับซึ่งชาวต่างชาติก็ชื่นชมนะครับอยู่เสมอมานะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมลอยกระทงกับเราอยู่บ่อยๆ
อืมค่ะ แล้วในส่วนของการออกไปลอยกระทงเนี่ยตอนนี้ก็โควิด-19 ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะคะเราจะทำอย่างไรให้ ลอยกระทงอย่างปลอดภัยค่ะ
ก็โดยปกติแล้วนะครับการผู้จัดกิจกรรมลอยกระทงนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตามเนี่ย เขาก็จะมีมาตรการนะครับ ในการที่จะดูแลนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่มีสถานการณ์เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละกิจกรรมที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับผู้จัดจะต้องได้รับอนุญาต
อืมค่ะ
นะครับจาก หน่วยงานในท้องถิ่นนะครับที่มีการควบคุมดูแล อย่างเช่น จัดในกรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องไปขอ อนุญาตจากกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นะครับดังนั้นจะต้องได้อนุญาตแล้วถึงจะสามารถจัดกิจกรรมได้การที่จะได้มาซึ่งใบอนุญาตนั้นนะครับก็ต้องเป็นการนำเสนอกระบวนการจัดงาน
อืม
มาตรการรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
ต่างๆนะครับให้กับ ผู้ที่เข้า ร่วมกิจกรรมในงาน นะครับก็เชื่อได้ว่าการได้รับอนุญาตแล้วนะครับก็จะทำให้ มั่นใจได้ว่าการเข้ามาร่วมกิจกรรม นะครับประเพณีลอยกระทงของแต่ละพื้นที่ของแต่ละผู้จัดการนั้นเนี่ยนะครับมีความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประชาชนคนไทยเองนะครับก็ต้อง รักษามาตรการนะครับมีวินัยเช่นเดียวกัน
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากาก
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ การอยู่ในระยะใกล้กัน
อืม
นานๆ
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้เรา ลอยกระทงอย่างมีความสุขนะครับเป็นรูปแบบสมัยใหม่ที่เราเรียกกันว่า
อือฮึ
New Normal
อ๋อค่ะ
นะครับ ฉะนั้นก็ คิดว่าลอยกระทงปีนี้นะครับก็คงบรรยากาศคึกคัก
อืม
ดูระดับน้ำนะครับในแม่น้ำลำคลองนะครับก็สูงบางพื้นที่เลยตลิ่งขึ้นมาเลยนะครับลอยกันหน้าประตูบ้านก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะล้นตลิ่งค่ะ ค่ะ <chuckles>
นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับอากาศเริ่มเย็นลงก็เหมาะสมที่จะออกมานะครับรับบรรยากาศแล้วก็ลอยกระทงเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ
ค่ะ ค่ะก็เราก็คงทราบกันแล้วนะคะว่าจะลอยกระทงอย่างไรให้ปลอดภัยโควิดนะคะ
ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอทางให้ทางพี่เป้งช่วยกรุณาเชิญชวนนักท่องเที่ยวออกมาลอยกระทงกันหน่อยค่ะ
ครับในโอกาสเทศกาลลอยกระทงของประเทศไทยเรานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะจัดงานในช่วงวันที่ 17 18 19หรือ
อ๋อ
คล่อมช่วงเวลา หลักก็คือวันที่ 19 พฤศจิกายนเชิญชวนครับร่วมลอยกระทงนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกันให้ชีวิต แล้วก็ ดูเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับว่าเราจะทำยังไงกับกระทงที่ลอยไปนะครับเพื่อจัดการให้แม่น้ำลำคลองนั้นสะอาดอยู่เสมอเพราะเราอยู่กันเยอะนะครับ ในชุมชนต่างๆดังนั้นการช่วยกันดูแลรักษา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้คงเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
นะครับ ก็ให้เหมาะสมครับวัสดุที่ใช้ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละโอกาส
ค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าเราตระหนักในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะตอนนี้ดิฉันก็ได้สถานที่จะไปลอยกระทงแล้วนะคะค่ะก็อยากจะไปลอยกระทงในเย็นนี้ค่ำคืนนี้เลยนะคะพี่เป้งยังไงก็ต้องอดใจนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์หน้าก็จะถึงแล้วนะคะ
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ทางคุณกฤษดารัตนพฤกษ์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไว้เป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านกรุณามาให้สาระดีๆความรู้กับพวกเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าคงจะได้รับเกียรติจากท่านอีกเช่นเคยค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ